พลอยน้ำเงินนี่ไม่ค่อยมีใครมีจริงๆเนาะ
มีอาจารย์ไม่มีเนาะ ไม่มี มันมีอยู่เจ้าหนึ่งเป็นแต่เป็นก้นเพชรนะอาจารย์ จะขายอยู่ประมาณ300-400อาจารย์
ไซส์ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่อาจารย์เล็กๆค่าแรงมากอาจารย์ต้องไปจ้างต่างจังหวัดมา
เล็ก
แต่มีอยู่อาจารย์มีเจ้าขายดีแต่แพงอาจารย์ ที่อาจารย์เคยเห็นเนี่ย
ไซส์กี่มิล
3 มิล 4 มิลนั่นแหละ3 มิล 2 มิล 2 มิล
ขายทิ้งห่อใหญ่เลย
ไม่ใหญ่20-50 กว่าบาทเลยอาจารย์ เจอมาเมื่อก่อนอาจารย์ดูนะ
พลอยที่ไหนน้ำเงินที่ไหน
เป็นออสอาจารย์ที่ว่าเป็นออสไม่ออสมา อะไรว่า มาดา แล้วผมลองถามดูพรุ่งนี้มีหรือเปล่า
ราคามันต้องซื้อทั้งถุงก็ไม่ไหว แล้วมันมีตัวสวยมันก็ไม่ได้สวยทุกเม็ดนะ มัน
แต่ก่อนเคยให้อาจารย์ดูไหม
สีไม่เท่า
สมัยอยู่โน่น
สีไม่เท่ากัน
สมัยอยู่ที่นั่นที่ผมไปให้ดูนั่นแหละ
ราคาเราซื้อยกถุงราคาเวลาเรามาคัดขายก็ หัวก็ได้ไม่เท่าไหร่ สีมันไม่เท่ากันนะ
มันเป็นเหลี่ยมเพชร
ซื้อพลอยยกล็อกเนี่ยมันเหลือนะพลอยมันเหลือ เราต้องหาวิธีระบายยังไงนึงให้มัน ขายหัวไปหางอยู่ ต้องคัดสีเวลาคนใช้ก็เอาสีเสมอไง
ครับอาจารย์
เอาสีเสมอ